EFM on T V.
ปุ๊กลุกปัดยั๊วะโดนรื้อถ่ายละครอตีตาสามรอบ เล็งถอนตัว กำปั้นพ้อโดนข่าวแรง กล่าวหาบินขายตัวที่เมืองนอก ณวัฒน์ไม่ได้ปลดใบเฟิร์น ยันส่งชิงมิสซูปราแน่ อ๋อ ไม่เสียบแทนใบเฟิร์น แจงรูปใส่มงกุฎแค่เล่นๆ งานแถลงข่าวคอนเสิร์ต ปฏิภาณปาร์ตี้ ยี่สิบห้า ปี มิสเตอร์มอส
สนับสนุนโดยกิฟฟารีน หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่งทุกที่ ฟรีทั่วไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับดาวแล้วก็พี่ด้านะคะใน EFM on ที วี ค่ะ
เป็นสองสาว ติดตามกันได้เลยนะคะ
<laughs>
ข่าวบันเทิงต่างๆนะคะ ติดตาม หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆค่ะ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มตรงนะคะ ทาง Green Channel นั่นเองค่ะ วันนี้ข่าวไหนชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่ว เดี๋ยวมาดูกัน
ถูกต้อง แล้วก็เพื่อที่จะอัปเดตกันตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ที่ EFM on ที วี ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราจะอัปเดตข่าวบันเทิงกันแบบวินาทีต่อวินาทีเลยทีเดียวนะคะ
จริ งๆ อัพเลย
มาเริ่มต้นดีกว่า เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมเรื่องของข่าวบันเทิงเด็ดๆเนี่ยเรารวมไว้อยู่ในเบรกแรก
ใช่ เรียกว่ามาเป็น combo set เลยนะคะ เริ่มแรกของข่าววันนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของหนุ่มกล้ามโตบิ๊กเบิ้มที่แต่ก่อนดังมาก
อืม
เป็นวงวงหนึ่ง เป็น trio นั่นคือบาซูนั่นเองนะคะ
ค่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่เขามีท่าเต้น
โธ่เอออย่างนี้ร้องเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนเก็บค่าลิขสิทธิ์
<laughs> แล้วก็ เกี่ยวขาด้วยต้องเกี่ยวขากัน
ใช่ ต้องเกี่ยวขาแล้วมีคนผู้หญิงตรงกลางอยู่ตรงนี้
เออเออต่อต่อตัว
เออ นั่นก็คือคุณกำปั้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยหายหน้าหายตาไปนานมาก
ค่ะ
แล้วก็เลยมีการกลับมาเรียกกระแสตัวเองหน่อย หลังจากที่เขายอมสลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่คือเซ็กซี่มาก
ใช่
คือปิดแค่อบจมะอย่างเดียวเลย แฟนคลับเก้งกวางเนี่ยนะคะ น้ำลายไหลย้อยกันเป็นแถวเลยล่าสุดค่ะ เขาก็ออกมาเปิดเผยอีกนะว่า มีคนทาบทามให้เขาไปเล่นหนังแนวอีโรติกอีกหนึ่งเรื่อง
อื
แน่นอนค่ะ พอมันมีผลงานด้านนี้ออกมาเยอะๆเนี่ย
ม
คนก็ต้องติดตากับภาพแบบ sex symbol ไม่รู้ว่าเขาจะแบบเหมือนซีเรียสไหมหรืออะไรยังไงนะคะ
ใช่
รวมถึงโดนข่าวที่แรงมากอีกหนึ่งเรื่อง เขาบอกว่าแอบใช้ความหล่อล่ำของตัวเองเนี่ยหารายได้พิเศษ
ค่ะ
ด้วยกันไงรู้ไหมพี่ดา
ยังไง
บินไปขายตัวถึงต่างประเทศเลยทีเดียว
โอ้นี่ถือว่าข่าวแรงนะ
แรงมากนะ โดนแรงขนาดนี้ก็เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขามาเคลียร์กันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาที่หนึ่งข่าวนะคะ ดูเหมือนว่าเพื่อนรักจะหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่า อันนี้เขามีข่าวเมาส์กันมานะคะสำหรับเพื่อนคู่รักระหว่างบีน้ำทิพย์แล้วก็โยยศวดีนั่นเองค่ะ ได้ข่าวว่าทั้งคู่มีปัญหากัน ข่าวนี้จะออกมาเป็นระยะระยะตลอดเวลาเลยนะ จนทำให้แบบว่ามีปัญหากันถึงขนาดต้องพับโปรเจกต์ถ่ายแบบ
อืม
photobook ร่วมกันเลยทีเดียว ซึ่งปัญหาเกิดขึ้นจะมาจากธุรกิจที่ทำร่วมกันหรือเปล่า ล่าสุดเนี่ยทางบีอ่ะก็ออกมาเปิดปากแบบหมดเปลือกแล้วนะคะ งานนี้เนี่ยจะมีปัญหากับเพื่อนรักจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เขามาตอบด้วย รวมถึงมาอัปเดตบทบาทผู้จัดละครของเธอบ้างนะคะ ที่ บีเองเนี่ยส่งบทละครโทรทัศน์นะคะให้กับทางผู้ใหญ่ดูแล้ว แต่ว่าผู้ใหญ่จะว่ายังไงบ้าง แล้วจะได้มาเป็นผู้จัดหรือเปล่า
อ
ละครเรื่องไหืนเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาไปติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ
ม ใช่แล้วนะคะ มากันที่ข่าวต่อไปนะคะ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็หรรษามากๆค่ะสำหรับ
ค่ะ
ครอบครัวของพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ ก็มีภรรยาสาวสวยอย่างคุณจูน แล้วก็มีลูกสาวลูกชายน้องออกัส แล้วก็น้องออก้า
ค่ะ
บอกเลยว่าตัวจริงน่ารักมาก น่ารักน่าหยิกสุดๆ แล้วก็เห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ทางพี่เปิ้ลก็เอ่ยปากเลยบอกว่า ยังอยากจะมีลูกเพิ่มนะ
โอ้โห
ยังอยากหาน้องให้น้องออกัส แล้วก็ออก้าอีก แต่ว่างานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสาวจูนผู้ที่จะแบกรับภาระทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปถามกัน
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเห็นว่าคุณพ่อก็เป็นนักแสดง แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นลูกๆทั้งสองคนเนี่ยตามรอยคุณพ่อหรือเปล่า
อืม เออน่ารักเนาะ
เออเพราะว่าหน้าตาเขาน่ารักทั้งคู่นะ
ใช
แล้วเขาดูเป็นเด็กอารมณ์ดีมากๆ
่
งานนี้ก็เลยต้องไปถามกันสักหน่อยนะคะ
อืม
เกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ค่ะ
มาต่อที่สาวหน้าไทยดีกรีนางงามนะคะ อย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์นั่นเองค่ะ เพราะว่าหลังจากมีกระแสข่าวออกมาหนาหูเลยนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะเล็งถอนตัวจากละครเรื่องอตีตา เหตุเพราะว่าค่าตัวไม่ลงตัวบ้างแหละ นักแสดงเล่นไม่ถึงบ้างแหละ อันนี้จะจริงหรือเปล่าตามที่ข่าวมาก็ว่ากัน
อืม
ล่าสุดเราเจอปุ๊กลุกนะคะ ก็ที่เป็นหนึ่งในนักแสดง แล้วก็รับบทเป็นนางเอกของเรื่องนี้นะคะ เลยต้องไปถามไถ่สักนิดหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยข่าวเมาส์เนี่ยเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็รวมถึงออมอรรคพันธ์นะคะที่ได้ข่าวมานะคะว่าจะถอนตัวจากละครเรื่องนี้ด้วย
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นสาเหตุเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าสาเหตุเพราะอะไรทำไมออมถึงอยากจะถอนตัวด้วย อันนี้เดี๋ยวต้องไปฟังจากปากของปุ๊กลุกกันนะคะ รวมถึงการร่วมงานโกอินเตอร์ที่เธอจะไปร่วมงานกับทางอินเดียด้วย มีความคืบหน้าถึงไหนแล้ว
อื ม
เห็นว่าปุ๊กลุกเนี่ยเรียกค่าตัวสูงริบแบบแพงมาก ได้ข่าวมาว่าแปดหลักนะจ๊ะ
<laughs> จริงเหรอ
แปดหลัก
คือไปบอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่า ใช่ ก็ไม่รู้ว่าทางอินเดียจะสู้ไหวไหม ตอนนี้เนี่ยดิวกันแล้วลงตัวแล้วหรือยัง มีคิวที่จะไปอินเดียเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปุ๊กลุกมาบอกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยข่าวที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคนบันเทิงแล้วก็บรรดาแฟนคลับจริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันอนุโมทนาบุญหน่อย เพราะว่าล่าสุดค่ะ นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างคุณตูมตามยุทธนาเนี่ยนะคะ เขาก็ตอนนี้เดินสายขอขมาลาบวชแล้วนะ
อืม
เราผู้มีพระคุณนะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในแล้วก็นอกวงการเลยล่าสุดค่ะ เรามีโอกาสได้เจอหนุ่มคนนี้นะคะ แล้วก็เลยไปถามความคืบหน้า
ค่ะ
ของงานของงานบวชซะหน่อยนะคะว่าได้วันที่แน่นอนหรือยังบวชที่วัดไหนแล้วก็จะบวชกี่วัน
ค่ะ
แล้วบวชแบบนี้เนี่ยคิดว่าจะมีผลกระทบต่องานบันเทิงหรือเปล่าอืมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ฤกษ์บวชสรุปแล้วนะฮะ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ครับผม ก็จะมีน้องคริสเดอะสตาร์มาบวชด้วยครับผม บวชที่วัดอินทารามจังหวัดอยุธยาครับผม มันอิ่มใจที่เราได้เห็นเห็นทุกคนมีความสุขกับเราอะครับ อย่างพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านอะไรเงี้ยครับ บางคนเราเราเคยทำผิดเคยผิดพลาดกับเขา เราก็ไม่ละเว้น เราก็ต้องไปขอขมาเขา ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดต่อเขาแค่ไหนก็ตาม เราก็ต้องไปขอขมาไปขอโทษเราเป็นเด็ก เพื่อการที่ คนที่บวชจะไปบวชอย่างบริสุทธิ์ใจที่สุดแล้วก็จะได้บุญอย่างอย่างเต็มร้อยเราก็จะแผ่แผ่ส่วนกุศลต่างๆเนี่ยไปถึงทุกๆคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับตั้งใจบวชน่าจะรวมประมาณเก้า เก้าวันครับโดยประมาณนะฮะโดยประมาณถ้าเกิดมันยาวกว่านั้นได้ก็อีกทีหนึ่งเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับก็น่าจะ เสร็จงานสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบนี้ครับ
รายชื่อนักแสดงก็ยังมีชื่อหนูอยู่ค่ะอืม คือด้วยความที่คิวมันก็ชนกันนะคะคืออาจจะจัดคิวลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็คงมีการคงต้องขอคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความโชคดีค่ะที่รื้อถ่ายใหม่เพราะว่าถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะถอนตัวหรืออะไรตอนนี้คือมันก็ยังทันมันไม่มีการเสียหายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เพิ่งรู้วันนี้ค่ะก็ก็ไม่ทราบเรื่องนี้เลยอะค่ะเรียกสูงไหมเหรอคะ ก็เอาเป็นว่าก็ก็ก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปแต่ก็ยังก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็ต้อง สละงานในประเทศเราเนาะแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ ก็ก็คุ้มค่ากับกับที่เราต้องหายไปในช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังยังไม่สรุปค่ะยังยังไม่สรุปกับทางอินเดียว่าว่าคิวเราอะไรยังไงยังไม่ได้สรุปว่าได้หรือไม่ได้คือเราต้องเคลียร์คิวของเราในประเทศไทยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนล่าสุดเขาบอกว่าค่าตัวปุ๊กลุกฟาดไปสิบล้าน
<laughs> ก็ก็ถามพี่เอสละกันค่ะก็ก็เอาเป็นว่าก็คุ้มคุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมละกันค่ะ
ตอนนี้ก็มีสองแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเอาอีกฮะเอาเรื่อยๆใช่ครับเดี๋ยวจะ กะว่า หกได้ไหมฮะ เล่นทีละครึ่งเหรอแล้วแต่อารมณ์ดีกว่าไหมพี่
จูนไม่ค่อยอยากมีแล้วนะคะมันมีสองคนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราเลี้ยงไงเขาไม่ได้เลี้ยงไง
คือ จูนเขาไม่อยากมีลูก แต่เขามีแต่อารมณ์คิดว่าละครคงจะยังนะฮะถ้ามีติดต่อน้องมาพ่อก็คงแย่งก่อน ครับผม ถ้าพวกงานโฆษณาอะไรเงี้ยได้ครับ
ชิ่งสื่อเพราะว่าไม่อยากตอบกระแสเรื่องผิดใจกับพี่โยอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่า
เอ๊ะ ตอนไหนคะไม่มีนะไม่เคยชิ่งอะค่ะแต่มีแต่ว่ารีบไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อง photobook ไม่ได้ทะเลาะกันเลยค่ะไม่มีไม่มีเรื่องนั้นแน่นอนค่ะเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆอะค่ะก็เหมือนเดิมค่ะก็งงเหมือนกันว่ามันมาจากไหนเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันคือเรารู้รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่ในวงการมานานแล้วค่ะก็โตๆกันแล้วมันก็คิดกันได้ค่ะตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมเขียนบท อยู่ค่ะคือเคยเขียนไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งให้ผู้ใหญ่อ่านนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยกลับมาทำใหม่อะไรแน่นอนนอยอยู่แล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะถ้าเกิดเรามีโอกาสที่ดีแล้วแล้วผู้ใหญ่ให้โอกาสที่ดีขนาดนี้เราก็ตั้งใจอะค่ะบีจะเขียนพล็อตเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยว่าลองเขียนดูก็แล้วกันว่าเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอชมว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคือเราก็ค่อนข้างใหม่เราก็ไม่รู้ว่า จะต้องเริ่มอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังถ่ายทำเสร็จไปได้สักพักแล้วนะครับก็ ก็เป็นหนังแนว erotic ที่เล่นคู่กับน้องชาม ตอนนี้เขายังไม่สรุปเรื่องเรื่องเลยนะฮะก่อนที่จะรับก็มีหยุดคิดนิดนึงนะว่าที่มันจะยังไงก็คุยกับผู้กำกับนะครับคุยกับช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาก็เล่าให้ฟังเออมันเป็นแนวแนวอย่างนี้มันไม่ใช่แบบว่า erotic อนาจารแล้วมันก็ไม่ได้ดูเสียหายอะไรมากมายนะมันก็เป็นงานงานหนึ่งเราก็รับเล่นก็ไม่อยากให้เสียโอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสมาเยอะมาก เยอะมากขอบคุณนะครับน้องๆแฟนๆที่เป็นชาวเก้งกวางทั้งหลายนะครับจริงๆก็ขอบคุณมากๆที่เขายังติดตามที่เขาชื่นชอบ เราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ซีเรียสครับเราก็ทำงานของเราแล้วเราก็มีขอบเขตของเราแล้วเราก็ ประพฤติตัวดีไม่ได้ไปทำตัวอะไรเสียหายแค่งานเราอาจจะรุนแรงไปนิดหน่อยอะไรเรื่องของการถ่ายแฟชั่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีขอบเขตไม่ได้ว่าอนาจารถึงขั้นนูดถึงขั้นอะไรอย่างที่เป็นข่าวกันนะฮะก็เริ่มชินแล้วกับข่าวนี้นะครับไม่ว่าเราจะไปไหนก็จะโดนข่าวเรื่องพวกนี้ คือเราทำตัวให้ดีครับว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวก็โอเคสิ่งที่มันจะผ่านเข้ามามันก็พาให้มันผ่านไปนะแล้วเราก็รู้อยู่กับใจว่าเราเป็นคนยังไงแล้วก็คนรอบข้างเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงคนที่พบเจอเราเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจเอาแค่นั้นพอถ้าเราจะไปแคร์คนแบบ ทั้งโซเชียลเนี่ยหมู่มากเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็จะทุกข์ใจเปล่าๆ
ค่ะก็ปฏิเสธไง
อืมว่าไม่ก็ไม่ได้มีการขายตัว
อ่า
แล้วก็ส่วนเรื่องของคุณโยคุณบี
อืม
อันเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามีมูลอยู่บ้าง เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกอะที่สื่อ
อ่ะเธอสังเกตยังไงเธอสังเกตยังไง
ที่สื่อเขาจะสัมภาษณ์อะเราได้ข่าวมาว่าคุณบีอะจะชิ่งด้วย
อืม หนีสื่อหนีสื่อ
แต่ว่าชิ่งไม่อยู่
นักข่าวไปดักไว้
ก็เลยต้องตอบ
อืม
และที่สำคัญอันเนี้ยเราอะ follow Instagram พี่บี
อืม
แล้วเราก็แบบ
เออเธอก็เป็นขาแบบอยากรู้อยากเห็นเนาะ
แน่นอนทำรายการนี้ได้ไงคุณผู้ช
<laughs>
มต้องส
เอื
บ
อใช
แล้วก็ปก่ติเนี่ยคุณโยคุณบีเขาจะชอบโพสต์รูปโยบี diet food ตลอด
อ่าใช
คือ่วันหนึ่งอ่ะจะต้องมีหนึ่งรูปหรือไม่สองวันหนึ่งรูป แต่เนี่ยพี่บีไม่โพสต์มันนานมากแล้ว
อืม
เออซึ่งมันเป็นกิจการร่วมกันของเขาไงจะโพสต์แต่เรื่องของรูปการออกกำลังกายของเขา
ใช่ใช่ แค่นั้น
ใช่แต่ไม่โพสต์เรื่องอาหารอีกเลย
อื
อืมก็เลยต้องดูกันต่อไปว่าจริงๆแล้วมีปัญหากันจริงหรือเปล่าค่ะ
ม อ่ะก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวกลับมามีข่าวของพี่ณวัฒน์ด้วยได้ข่าวว่าจะปลดใบเฟิร์นอนัญญาในตำแหน่ง Miss Supranational อ่า National แล้วด้วยนะคะแล้วก็ให้อ๋อยาดาเนี่ยขึ้นรับตำแหน่งแทนอันนี้จริงหรือเปล่าช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับ EFM on ที วี ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know ตูมตามยุทธนาหรือตูมตามเดอะสตาร์เจ็ดได้รับทุนพระราชทานด้านการศึกษาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คือทุนอะไร หนึ่ง ทุนการศึกษาสาขาวัฒนธรรมไทย ประเภทนักร้องลูกทุ่ง สอง ทุนการศึกษาสาขาวัฒนธรรมไทย ประเภทนักร้องเพลงไทยสากล
สนับสนุนโดยกิฟฟารีน หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่งทุกที่ ฟรีทั่วไทย
E F M on T V.